สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้จะมา ให้ดูชุดเสื้อฝานะครับ อันนี้เป็นลูก 57 มิลนะครับ ชักเดิมเป็นของลูกค้าแล้วฮะ ก็ปกติก็จะขายเป็นชุดนะครับ แต่ไม่ได้ประกอบให้แบบนี้นะฮะ พอดีลูกค้านะครับ เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองนะฮะก็ให้ผมประกอบฝาสูบแล้วก็เสื้อสูบลอง test ในรถจริง ๆ เลย แล้วก็พอ test เสร็จก็ส่งไปให้ลูกค้าแบบน้ำมันเครื่องเยิ้มๆนะฮะคือไม่ได้ล้างไม่ได้แยกชิ้นส่วนนะครับ ไปถึงลูกค้าก็ประกอบได้ง่ายนะฮะ ก็คือ <coughs> มันมีหลายอย่างที่ต้องทำในฝาสูบนะครับ ก็คืออย่างเช่นเบ้าลูกปืนนะฮะเราก็ต้องไปคว้านหาศูนย์ใหม่นะครับ ให้ ลูกปืนมันคล่องนะครับ เพราะว่าฝาสูบเนี่ยมันโดนความร้อนมากๆเนี่ย เบ้าลูกปืนมันจะฝืดนะฮะบางอันก็ใส่ไม่ได้เลยพวกแกนกระดุมแกนกระเดื่องนะครับ ก็นี้เป็น 57 มิลนะครับ เป็นรถทิปนะฮะฝาสูบอะซีซีเบ้าฝงเบ้าฝาอย่างเงี้ย กำลังอาจใช้อยู่ 240 นะครับ น้ำมัน E20 ไม่แก๊ก ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงลอง test เดี๋ยวขี่สักเกียร์2เกียร์ให้ดูนะครับ ผมเองไม่ใช่ตัวขี่นะฮะ ก็อาจจะไม่ดุดันสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะหมอบให้ดูสักเกียร์2เกียร์นะครับ ก็ ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับ ไม่ติด ฝาลูกค้าต้องเหนียวนะ อัดยาวเลยนะ